มา วันนี้นำเสนอ โอ้โหบักพริกแดง <laughs> แดงจึ่งขึ่งเลย กินได้บ่ นี่ โอ้ จังใดเนาะบาดนี้ ตำแตง แซ่บ ตำแตงแซ่บๆโอ้เต็มโคกเลยว่าตำแตงนะ เต็มโคกไปเลยแน่นๆจุกๆไปเลยตำแตง ใส่กากหมูใส่กากหมูกับอันนี้เราได้เนาะ นี่ โอ้แต่พริกข้างล่างนี่คือแบบเป็น เป็นกระจุกกระจุกเลยพริก พริกแห้ง พริกแห้งขึ้นมาแล้ว สีสันจี๊ดจ๊าด พริกแห้ง เอาใส่ให้หมดโลดเนาะ ใส่หมดเลย ตำแตง จี๊ดจ๊าด ข้าวแก้ว ปรุงเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะ น้ำปลาร้า แล้วก็ไอ้เอียงนะ น้ำตาลปี๊บน้ำปลาร้าน้ำตาลปี๊บผงชูรส ใส่ลงไป ก็มาโคโลคลีกันบัดนี้ อืมว่ะ นี่นางเอกของเรา นางเอกของเราใส่แคบหมูลงไป ตำแตงกากหมู นี่ตำแตงกากหมู ใส่ลงไปจุกๆไปเลย ตำแตงกากหมู แซ่บ มาเทกันบัดนี้ นี่ เสร็จเรียบร้อย โอ้โห ตำแตง แคบหมูกากหมูแบบจุกๆไปเลย สีสันกินหมดวะนี่เต็มถาดเลยไหม เต็มถาดเลยกินหมดบ่ สุดยอด แซ่บ อุ้ยเบิ่ง ถาดใหญ่ อลังการมากเผ็ดเนี่ยบัดนี้พริกแห้ง ตำแตงแคบหมูจ้า ตำแตงแคบหมูจ้า น่ากินปะจ้า